เรียมเหลือทนแล้วนั่น ขวัญ ของเรียมหวนคิดผิดแล้วคมคืนฝืนใจเจียมเคย
ละมุนหูจริงๆค่ะ ครั้งแรกของไก่ พรรณนิภากับการร้องบทเพลงลูกทุ่งที่เลือกมาเองกับมือ ถึงจะหายจากหน้าจอไปนาน แต่เสียงยังสถานแน่ๆ เพราะร้องเพลงมาทั้งชีวิต แทบไม่เคยหยุด ปัจจุบันยังร้องที่ร้านอาหารถึง สาม วัน และมีเวลาไลฟ์สดใน TikTok ให้แฟนๆ ทุกเจนได้เข้ามาคลิกไลค์พูดคุยเม้าท์มอยเพลงเก่า เพราะใครๆก็ยังจำเจ้าของเพลงดังกุหลาบแดงได้ เพลงรักหวานสุดใจที่กลายเป็นเพลงประจำวันวาเลนไทน์ซึ่งใครจะรู้เบื้องหลังต้นฉบับเป็นเพลงจีน ที่นักร้องชายถ่ายทอดไว้เป็นกุหลาบแค่ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกเท่านั้น แต่พอปรับมาเป็นเพลงไทยก็ลงล็อกเบิ้ลความโรแมนติกเข้าไปเป็น เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ดอกไปเลย จนยอดขายทะลุ ห้า ล้านตลับในเวลาแค่ปีกว่าๆ แถมตอนหลังยังกลับมาติดหู เพราะใช้ประกอบภาพยนตร์กระสือวาเลนไทน์อีกด้วย สาวเสียงดีคนนี้ทุบสถิติร้องเพลงมาถึง สามสิบ อัลบั้ม แถมยังดังจัดจนต้องถ่ายทำ เอ็ม วี ทุกเพลง
หวนคิดคิดแล้วยิ่งเศร้า เหงา ใจคอย
ตอนนั้นมีความรู้สึกว่า งงๆอยู่เหมือนกัน ตอนที่มันดังเพราะว่าเขาไป แต่มันเป็นการวางแผนที่ดีของทางบริษัทที่เอาเพลงนี้มาออกในวันวาเลนไทน์ ชื่อเพลงก็กุหลาบแดง แล้วมันก็ตรงกับวันด้วยใช่ไหมคะ ก็รู้สึกว่าพอมันดังขึ้นมาเราเราก็งงมากแบบมันดังแบบน่ากลัวเหมือนกันนะ พอเพลงออกไปอะออเดอร์แบบรัวเข้ามาในบริษัทเลย เมื่อก่อนนั้นเป็นม้วนเทป ใช่เป็นม้วนเทปเขาก็ปั๊มออกมาแบบแทบไม่ทันเลยอะไรมันมันมันแล้วมันก็เหมือนกับ กลายเป็นคนรู้จัก แต่พี่ไก่ว่าคนรู้จักเพลงมากกว่าตัวพี่ไก่ ลูกทุ่งเท่าที่พี่จำได้น่าจะเอาคุณสิรินทรามาร้องค่ะยังอะไรอย่าง รู้ว่าเขาหลอกจะขอก็รีบขออะไรประมาณนั้น แล้วก็ถ้าเก่าๆก็จะเป็นสังคนหลายใจ
เอื้อมมือไม้ดึงเพียงดอกบาน ก็เกรงสถานจึงการดอกตูมแสนเสียดายเหมือนชายหมดภูมิ
ยังมีเพลงบัวตูมบัวบานที่พี่ไก่ พรรณนิภาเลือกมามอบความสุข ร้องได้หมดสมฉายาเจ้าแม่เพลง cover ยุค เก้าสิบ ที่ร้องไว้เยอะจัดแถมดังมาก จนบางครั้งแฟนเพลงนึกว่าเป็นต้นฉบับ
หยุด จะมาดอมดม
เห็นเป็นสายลูกกรุงแบบนี้แต่จริงๆเคยมีอัลบั้มเพลงลูกทุ่งกับเขาด้วย
ได้ ชมไม้ซับพายสอย
นอกจากจัดหนักเพลงหวานที่แทบไม่เคยร้องมาก่อน ก็ยังมีเรื่องเส้นทางชีวิตมาเล่า ตั้งแต่ยังเป็นเด็กที่ยกมือขอไปร้องเพลงหน้าห้องเรียน ไปสมัครร้องตามสวนอาหารจนนักฟังติดใจได้ทิป และนาทีที่แมวมองถูกใจชวนเข้าสังกัดเพลงดัง ก็บินมาหาเซ็นสัญญากันถึงเชียงใหม่ และเรื่องสนุกๆที่ เอฟ ซี อาจไม่รู้ อย่างชื่อที่ใช้ในวงการก็มาจากการสับหน้าสับหลังจากนิพาพันธ์เป็นพรรณนิภา เก๋อย่าบอกใครเลยค่ะ ห้ามพลาดยังมีบทเพลงดังของพระพรพิลมและแม่ผ่องศรีวรนุชในเวอร์ชั่นพี่ไก่มาร้องให้ฟังด้วย สารพันลั่นทุ่งบางเขน บ่ายสามโมงวันนี้ค่ะ
ทีเดียวเสียทั้งคู่ ควรคิดดูอยู่ไม่นาน พอดอกตูมแย้มตระการ
และนี่คือทั้งหมดของไทยบันเทิงนะคะ ช่วงนี้กลับไปที่คุณพิมพิมลและคุณปวีนาค่ะ